เอาเลย
สวัสดีครับผมทนายความ Ronnarong Kawpech นะครับวันนี้วันที่ 12 มิถุนายน พุทธศักราช 2556 ครับเวลา 11 นาฬิกาครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับข่าวของคุณเอกยุทธ อัญชันบุตรด้วยนะครับ วันนี้ครับผมถ้าจะไม่พูดถึงข่าวนี้ก็คงจะไม่ได้นะครับเพราะว่า คุณเอกยุทธที่กำลังเป็นข่าวโด่งดังเนี่ยพอผมเนี่ยตามข่าวไปสัก2วันแล้วคือตามแต่ข่าวนี้เลยว่าเอ๊ะจะเจอศพไหมจะเจออะไรไหมเนี่ยเพราะมันมีประเด็นข้อกฎหมายเยอะครับแล้วก็คุณเอกยุทธ อัญชันบุตรเนี่ยก็เป็นอีกบุคคลหนึ่งที่เป็นตัวตั้งตัวตีในการโจมตีรัฐบาลเพื่อไทยมาโดยตลอด ผมจะสรุปประเด็นเนื้อหาข่าวให้ฟังก่อนนะครับสั้นๆสำหรับใครที่สนใจข่าวคุณเอกยุทธ อัญชันบุตรนะครับควรจะฟังแล้วก็ฟัง แล้วก็ดูจนจบครับเพราะว่าผมจะแนะนำประเด็นบางอย่างซึ่งมันเป็นช่องว่างของกฎหมายว่าทำไมคดีเนี้ย ถึงจะหาคนผิดไม่ได้เลยนะครับ รอฟังตอนท้ายครับ เมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับวันที่ 6 มิถุนายนเนี่ยเป็นวันแรกที่เริ่มเกิดเหตุในช่วงบ่ายนะครับหลังจากที่คุณเอกยุทธ อัญชันบุตรเนี่ยไปทานข้าวที่ร้านอาหารกระแตนะครับแห่งหนึ่งแล้วก็ ทางทีมที่อุ้มเนี่ยก็รับสารภาพว่า ดำเนินการในวันนั้นแล้วก็มีการเอาตัวคุณเอกยุทธเนี่ยไปกักขังไว้ที่ยังมีชีวิตอยู่นะครับไปกักขังไว้สถานที่แห่งหนึ่งในแถวย่านลาดกระบัง ซึ่งเมื่อวานนี้ตอนเวลา 2 ทุ่มครับล่าสุดก็คือมีการขอหมายศาลเพื่อเข้าไปตรวจค้นสถานที่ดังกล่าวแล้วนะครับซึ่งก็เจอซิมการ์ดแต่ว่ายังซิมโทรศัพท์มือถือครับแต่ยังไม่ได้ระบุว่าเป็นของใครนะครับ ส่วนทางทีมพิสูจน์หลักฐานก็เตรียมตัวเข้าไปคือตรวจสอบไปแล้วแต่ว่ายังไม่มีผลสรุปออกมานะครับ แต่อย่างน้อยยังโชคดีครับ หลังจากที่มีข่าวออกมาในวันอาทิตย์ วันจันทร์เนี่ย เราก็ได้เริ่มรู้ข่าวว่ามีการตามตัวจนเจอนะครับแล้วก็วันเมื่อวานนี้วันอังคารวันที่ 11 มิถุนายนเนี่ยก็มีการแถลงข่าวจากทางผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเกี่ยวกับเรื่องนี้โดยเฉพาะเลยนะครับ ผมว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจและก็น่าติดตามครับ ในมุมประเด็นของผมนะฮะเพราะว่าผมมองว่า วันพฤหัสโดนทีม คือผมก็ไม่เข้าใจกับคุณเฉลิมอยู่บำรุงที่ออกมาตั้งประเด็นว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องการฆ่าชิงทรัพย์หรือแม้แต่ทาง ตอนแรกนะครับก่อนที่ทนายความของทางคุณเอกยุทธเนี่ยจะเข้าไปช่วยดำเนินคดีเนี่ยทางตำรวจเนี่ยตั้งประเด็นว่า เป็นการฆ่าชิงทรัพย์หรือขัดแย้งทางธุรกิจโดยตัดประเด็นทางการเมืองทิ้งไปเลย เรื่องนี้น่าสนใจครับแต่ว่าเราก็ยังไม่รู้นะครับว่า สุดท้ายแล้วเนี่ยไอ้คนที่บงการเนี่ยมันเป็นการฆ่าชิงทรัพย์หรือเปล่าหรือเป็นประเด็นทางการเมืองหรือไม่คือต้องดูพยานหลักฐานต่อไปแต่ลองฟังที่ผมวิเคราะห์ดูแล้วกันและลองไปจับประเด็นกันต่อว่าที่ผมวิเคราะห์มาเนี่ยต่อไปมันจะใช่ไหม ในประเด็นที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับ โดยผมก็หยิบเอาตัว ที่แหล่งข่าวหลายๆท่านที่ออกสัมภาษณ์ทางสื่อนะอย่างทนายสุวัฒน์อภัยภักดิ์ทนายของคุณเอกยุทธ อัญชัญบุตร หรือทางตำรวจ พลตำรวจโทคำรณวิทย์ธูปกระจ่างที่ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนนะครับก็หยิบมาปฏิปต่อกันว่าจะเป็นยังไงบ้าง แต่ล่าสุดเมื่อตอนเช้านี้คุณสุวัฒน์อภัยภักดิ์เนี่ย ทนายความของ คุณเอกยุทธ อัญชัญบุตรเนี่ยให้สัมภาษณ์ทางโทรศัพท์ กับสถานีทีวีดาวเทียมช่อง ASTV นะครับบอกว่า คนขับรถที่เป็นคนพาคุณเอกยุทธเนี่ยไป ฝังศพ เป็นจุดเริ่มต้นของการอุ้มฆ่าโดยน่าจะมีการวางแผนกันมาก่อน แม้ว่าตอนนี้นะครับสังคมกำลังพยายามมองไปที่ว่าเป็นการฆ่าเพื่อชิงทรัพย์เงินจำนวน5ล้านบาท แต่ผมจะบอกอย่างนี้นิดนึงฮะว่าถ้าคนร้ายที่ส่วนใหญ่ถ้าประสงค์ต่อทรัพย์สินเนี่ย มันก็ควรจะ เอาไปมากกว่านี้ ไม่ควรจะเอาแค่5ล้านเพราะว่าคุณเอกยุทธไม่ได้มีเงินแค่หลักล้าน10ล้านนะครับแกมีหลายร้อยล้านเราไม่รู้ว่าอาจจะมีเป็นพันล้านด้วยซ้ำในต่างประเทศ คือผมก็ไม่ทราบในเบื้องลึกว่ายังไงแต่ว่า ทีม ที่ปฏิบัติการครั้งนี้ถ้าเป็นการฆ่าชิงทรัพย์ธรรมดาเนี่ย ไม่น่าจะมีการวางแผนที่มันรัดกุมขนาดนี้ รัดกุมยังไงน่ะหรอครับเพราะว่าปกติเวลาฆ่าชิงทรัพย์เนี่ยถ้าแค่เพราะอยากได้เงินเนี่ยมันไม่น่าจะมีการวางแผนว่าจะต้องเอาศพไปทิ้งที่ไหน ไม่น่าจะมีการวางแผนว่าจะต้องเอาตัวไปกักขังไว้ก่อนทำไมเรื่องนี้สำคัญนะครับ เพราะว่า ถ้าคุณต้องการแค่เงินเนี่ยทำไมคุณต้องเอาคุณเอกยุทธเนี่ยไปที่ยังมีชีวิตอยู่เนี่ยให้ยังรับโทรศัพท์ได้อยู่ แต่ผมก็ยังมองอีกมุมหนึ่งว่ามันก็บังเอิญเกินไป คุณให้คุณเอกยุทธเนี่ยเซ็นสมุดเช็ค5ล้านบาทโดยคุณเอกยุทธเนี่ยพยายามเซ็นไม่ให้เหมือนกับลายเซ็นตัวเองเวลาคนร้ายเนี่ยเอาไปขึ้นธนาคารมันก็ขึ้นไม่ได้ธนาคารก็จะต้องโทรกลับมาถามคุณเอกยุทธว่าได้มีการเขียนเช็คฉบับนี้หรือไม่ถ้ามีการเขียนจริงธนาคารก็จะจ่ายให้ เพราะฉะนั้นจุดเนี้ยครับ มันสอดคล้องเกินไปกับ การวางแผนปล้นคุณเอกยุทธคือมันดูมีเหตุมีผลจนเกินไปอ่ะ คนทั่วไปที่เขาวางแผนฆ่าชิงทรัพย์อะไรลักษณะเนี้ยมันไม่ควรจะทำอะไรซับซ้อนมากมายอย่างเช่นต้องเอาศพไปทิ้งไกลๆ หรือจะต้องและที่สำคัญครับถ้าคุณจะปล้นใครสักคนเนี่ยคุณบ้าหรือเปล่าคุณเอาตัวเองเนี่ยมาเป็น เขาเรียกว่าอะไรล่ะ ผู้ต้องสงสัยอันดับแรกอย่างเช่นเนี่ยคนขับรถเนี่ยกลายเป็นผู้ต้องสงสัยอันดับแรกเลย คุณบ้าหรือเปล่าถ้าคุณจะปล้นเอาทรัพย์เขาอะแล้วสุดท้ายคุณก็ต้องหนี หนีแล้วจะหนีไปไหนล่ะประวัติอะไรมันก็มีหมด มันแปลกมากครับ และตอนนี้นะครับ หลายๆคนก็ตั้งข้อสังเกตว่าเขาเอาศพจากกรุงเทพไปพัทลุงได้ยังไงโดยที่ ตรงจุดนั้นเนี่ยตลอดเส้นทางเนี่ยด่านตรวจเพียบเลยนะครับ เอาศพเข้าไปเนี่ย ศพมันไม่ใช่อะไรที่มันซ่อนง่ายนะศพนี่เป็นอะไรที่ขนย้ายยากมาก และนี่ยังไม่รู้ว่าการฆ่าคุณเอกยุทธเนี่ยตกลงใช้มือบีบคอหรือใช้ปืนกันแน่ถ้าใช้ปืนเนี่ยเลือดเยอะ ถ้าใช้มือบีบคอก็เลือดน้อยหน่อย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ
มา11
มันน่าสนใจตรงที่ว่า ตอนนี้คุณผู้ชมสังเกตไหมทำไมตำรวจ นักข่าวหลายๆคนเนี่ยพยายาม ถามให้ได้ว่าศพอยู่ที่ไหน
อุ้มนะ
ถ้าไม่เจอศพนะในทางกฎหมายอาญาเนี่ย เขาถือว่าความผิดในเรื่องของการฆาตกรรมเนี่ยยังไม่เกิดนะถ้าไม่เจอศพเลย ถ้าไม่เจอศพเลยเนี่ยความผิดมันจะยังไม่เกิดแต่ว่าถ้าเกิดว่าหาศพเจอเนี่ย นั่นแหละครับถึงจะถึงมีความผิดฐานฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา แล้วตอนนี้นะครับผู้ต้องหาเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้ฆ่าเขาแค่เอาศพไปทิ้ง ความผิดฐานอำพรางศพเนี่ย มันโทษจำคุกไม่กี่ปีนะ แต่ความผิดฐานวางแผนฆ่าผู้อื่นเนี่ยอันนี้มันโทษประหารชีวิต แล้วความผิดฐานอำพรางศพเนี่ย มันต้องเจอศพ ตอนนี้ยังไม่เจอศพเลยณเวลาเนี้ยถ้าไม่เจอศพเนี่ยไอ้ผู้ต้องหาที่กล่าวๆกันมาเนี่ยก็ต้องยกฟ้องไม่ต้องยกฟ้องหรอกอัยการควรจะสั่งไม่ฟ้องถ้าไม่เจอศพ หรือ ถ้าเจอศพ ก็ต้องมาพิสูจน์กันว่าใครเป็นคนฆ่า แล้ว เหตุที่ฆ่าเนี่ยเพราะอะไร แต่ถ้าคดีนี้นะถ้าไม่เจอศพเลยนะอย่าว่าแต่คนเอาศพไปทิ้งที่โดนที่ตอนนี้กำลังเป็น นายบอลเนี่ยนายบอลหรือนายสันติภาพเนี่ยกำลังเป็นผู้ต้องหาอันดับแรกเนี่ย ก็ต้องยก ไม่เจอศพความผิดฐานขนย้ายศพก็ไม่เกิดไม่เจอศพความผิดฐานวางแผนฆ่าก็ไม่มี เพราะตรงนี้เป็นจุดบอดฮะเป็นช่องว่างทางกฎหมายที่อาชญากรเนี่ยเขาใช้กันในการกระทำความผิดซึ่งเรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ ไม่ง่ายที่คนทั่วไปจะทำการอย่างนี้ได้ต้องมีการวางแผนกันมาอย่างดีครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการถอดเซิร์ฟเวอร์กล้องวงจรปิดออกไปจากในบริษัท Thai Insider ไม่ใช่ Thai Insider สิบริษัท Net It ของคุณเอกยุทธที่ทำเกี่ยวกับการส่งออก ซึ่งตัวนี้น่าสนใจมากฮะเพราะว่าจะเห็นว่าลำดับขั้นตอนกระบวนการในการทำเนี่ย มันเหมือนกับคนที่ มีความรู้ทางด้าน การสืบสวนสอบสวนของตำรวจ มีความรู้ทางด้านกฎหมายและรู้ว่าช่องทางไหนทำแล้วสุดท้ายตัวเองจะไม่ผิด น่าเป็นห่วงฮะที่เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นกับสังคมไทย ที่ผมออกมาพูดนี่ก็ไม่ได้แนะนำว่าทุกคนจะต้องมีการฆาตกรรมและต้องทำอะไรแบบนี้นะ แต่ผมบอกให้เห็นว่ามันเป็นช่องว่างของกฎหมาย ซึ่งคนก็ควรจะรู้อะ แต่เอาเถอะครับ ผมก็หวังว่าจะจับคนร้ายที่แท้จริงได้ ยังไงก็ตามฮะ เพราะว่าคุณเอกยุทธ อัญชัญบุตรสมัยที่ยังมีชีวิตอยู่ หรือว่าอาจจะยังมีชีวิตอยู่ก็ได้นะฮะ ยังปักใจเชื่อไม่ได้ว่าเสียชีวิตจนกว่าจะเห็นศพ ยังไงก็ต้องรอติดตามข่าวนี้กันต่อไปครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ